อัลฟองโซ เดวีแบ็กซ้ายผู้คลั่งเมสซี่ กับภารกิจแลกเสื้อที่ใช้เวลานานกว่า 2 ปีครึ่ง การมีไอดอลหรือมีนักเตะรุ่นพี่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วส่วนมากเนี่ยเราก็จะเล่นตามสไตล์ของไอดอลที่เราชื่นชอบใช่ไหมครับ อย่างเช่น เราเล่นในตำแหน่งปีกเราก็จะมีไอดอลเป็นปีกอะไรเงี้ย อย่างเช่นเนย์มาร์หรือโรนัลโดสมัยก่อนที่เล่นปีก ปีกขวาก็จะมีเมสซี่สมัยที่เขาเล่นปีกอะไรเงี้ย แต่ในรายของอัลฟองโซ เดวี่ก็จะแปลกๆออกมาหน่อยเนาะ คือเขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายใช่ไหมครับ ใช้ความเร็วในการวิ่งขึ้นวิ่งลง แต่เขาดันมีไอดอลเป็นลิโอเนลเมสซี่ครับที่โอ้โหลากเลื้อยคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งถ้าพูดถึงตำแหน่งก็ต่างกันแล้วนะครับ อีกคนเป็นผู้เล่นในเกมรุก อีกคนหนึ่งเป็นผู้เล่นในเกมรับ แต่ถึงแม้ว่าสไตล์และตำแหน่งจะแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่เราเนี่ยจะรักจะชอบใครเนาะซึ่งอัลฟองโซ เดวี่นะครับเรียกได้ว่าคลั่งเมสซี่เอามากๆนะครับ จะเห็นได้จากการที่เขาเนี่ยกรี๊ดลั่นบ้านเลยครับ หลังจากที่เขาเปิดการ์ดฟีฟ่า 22 ได้เมสซี่ครับ
I need.
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขายังมีโปสเตอร์รูปคู่กับเมสซี่ด้วยครับ เป็นภาพที่เมสซี่เนี่ยยื่นมือมาดึงเขาให้ลุกขึ้นนะครับ สมัยที่เมสซี่อยู่บาร์ซ่า ซึ่งตอนนั้นก็เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นกับบาร์ซ่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เจ้าตัวก็ใส่กรอบมาแปะไว้ผนังบ้านเลยครับ และถ้าซูมเข้าไปในภาพดังกล่าวนะครับภาพนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่เจ้าบุญทุ่มโดนเสือใต้ไล่ถล่มแบบขาดลอย 8-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองครับ ซึ่งในเกมดังกล่าวนะครับอัลฟองโซ เดวี่เนี่ยเรียกได้ว่าเทพจัดๆครับใช้ความเร็วกระชากแนวรับของบาร์ซ่าได้เรียกว่าขาดกระจุยครับ นั่นแหละครับ หลังจบเกมนะครับอัลฟองโซ เดวี่ที่ชื่นชอบเมสซี่เอามากๆก็ได้เข้าไปขอแลกเสื้อกับเมสซี่แต่เมสซี่ที่โอ้โหผิดหวังกับผลการแข่งขันเนาะก็ได้ปฏิเสธที่จะแลกเสื้อกับเขาไป แต่เดวี่ก็เข้าใจครับว่าเมสซี่คงจะอารมณ์ไม่ดีอยู่อะไรเงี้ยเนาะโดยอัลฟองโซ เดวี่ก็ได้เผยผ่าน BT Sport ว่าผมขอแลกเสื้อ แต่ผมคิดว่าเขาคงอารมณ์ไม่ดี มันโอเค เอาไว้ครั้งหน้า หวังว่านะ กาลเวลาผ่านไปเมสซี่ย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่โชคชะตาพาทั้งคู่มาเจอกันครับบาเยิร์นโคจรมาเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกนะครับบาเยิร์นมิวนิกบุกไปเจอปารีสที่ปาร์คเดอแพงก่อน และก็เป็นทางด้านเสือใต้นะครับที่สามารถเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ด้วยสกอร์แบบนี้นะครับที่มันไม่ได้ห่างกันมาก นักเตะของปารีสก็รู้ครับว่าในเลก 2 ก็ยังมีโอกาสเยอะอยู่ที่จะแก้ตัวได้ก็ไม่ได้อารมณ์เสียอะไรมากมายนัก และอัลฟองโซ เดวี่ที่เคยผิดหวังกับการขอแลกเสื้อกับเมสซี่เมื่อครั้งก่อน ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับที่เขาเคยพูดไว้ว่าเอาไว้ครั้งหน้าและมันก็คงจะเป็นครั้งนี้แหละครับหลังจบเกมอัลฟอนโซ เดวี่ได้เดินเข้าไปขอแลกเสื้อกับเมสซี่อย่างมีหวังและในที่สุดเขาก็ได้สมหวังสักทีครับเมสซี่ยืนแลกเสื้อกับเขาอย่างเป็นกันเองและมันก็เป็นอะไรที่ fulfill เอามากๆเลยนะครับแต่ก็นับถือใจอัลฟอนโซ เดวี่นะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเลยอ่ะคือบางคนอ่ะโดนปฏิเสธครั้งหนึ่งอาจจะเลิกติดตามไปเลยก็ได้นะคืออาจไม่ได้คิดไปถึงขั้นที่แบบว่าเมสซี่เขาคงอารมณ์ไม่ดีอยู่แหละอะไรเงี้ยแต่เขาเนี่ยเอาใจคนอื่นมาใส่ใจตัวเองก่อนเสมอนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ทัศนคติดีมากๆเลยครับโดยเดวี่ก็ได้บอกนะครับว่าเขาเติบโตมากับการเฝ้าดูเมสซี่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ complete เอามากๆเลยนะครับน่าอิจฉาจริงๆแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับอัลฟองโซ เดวี่กับภารกิจที่กว่าจะได้เสื้อเมสซี่มาต้องใช้เวลากว่า 2 ปีครึ่งก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน